อาจจะยังไงก็ตามแต่หนุ่มโสดครับตอนนี้คุณดับไฟสามคนก่อน แล้วเหลือสองคนสุดท้ายแล้วเรามาคุยกันต่อไปเลยดับไฟสามคนไปไปไป
เหลือสองคน
ผมจะแนะนำให้คุณรู้จัก สองสาวโสด ซาสิเป็นเจ้าของร้านขายอัญมณีครับพิวเป็นนักแสดงนาฏศิลป์ แตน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 การแสดงของคุณคืออะไรบ้างฮะ
รำไทยค่ะ
อ๋อเป็นลำไทยมาตรฐานเราจะมาดูซิว่าคำถามที่คุณเตรียมมาคืออะไรครับ
ก็อยากถามสสิและคุณพิว ว่า ถ้าผมพาคุณออกไปเที่ยวออกไปในเดทครั้งแรกอยากไปที่ไหน และ อยากให้ผมทำอะไรให้คุณรู้สึกพิเศษ
เราถือว่าเราเปิดซีซั่นมาพร้อมกันทั้งสามสิบคนถือว่าเป็นรุ่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตำแหน่งโพเดียมที่มาก่อนจะได้ตอบก่อนซาซีครับเดทแรกอยากไปไหนและอยากให้เขาทำอะไรเพื่อเป็นความพิเศษครับ
ไปเที่ยวทะเลด้วยกันก็ได้เดทแรกแบบว่าไปต่างจังหวัดหนึ่งวันไปกลับเช้าเย็นกลับอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ
อืมไปเช้าเย็นกลับมันจะไปเปลืองค่ารถสิค้างสักคืนสิกว่าจะขับไปก็บ่ายแล้วอะ
ค่ะชอบชอบไปทะเลหนูชอบไปทะเลค่ะแล้วก็ทำอะไรให้เป็นพิเศษก็ แค่เขาเป็นตัวของตัวเองก็พอค่ะแล้วอยู่ด้วยกันเรา แมทช์กันคุยกันได้ทุกเรื่องก็โอเคแล้วค่ะ ไม่ต้องมีแบบของขวัญพิเศษอะไรมากมาย
อ๋อ อ่า
คำตอบที่ดี
คำตอบดีนะเอาแล้วพิวเอาแล้วกดดันนะเขาตอบดีนะแล้วพิวล่ะครับเดทแรกคุณคุณใหญ่เขาพาไปที่ไหน
อยากไปกางเต็นท์บนเขาค่ะ หนูรู้สึกว่ามันชิลๆดีอะเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่
ว้าว
ถ้าถามว่าทำอะไรพิเศษให้หนูก็คือนั่งกินเบียร์กับหนูก็พอ
อ๋อ อันนี้ถือว่าแทงสวนแล้วนะลงทะเลเป็นตัวของตัวเองแล้วกางเต็นท์บนเขาแล้วก็ชนแก้วกัน
ใช้บรรยากาศร่วมกันเป็นบรรยากาศแตกต่างกันแต่ว่าพร้อมเรียนรู้ทั้งคู่กลับมาก็คือน่ะสองคนที่คุณต้องการพอดี
อ่า อาจากทริปนี้นะกลับมามีลูกทั้งทั้งสองทริปเลยนะ
มีลูกมีลูกทั้งสองทริปเลย
โอเคเอาแล้วหนุ่มโสดไม่ง่ายครับ เพราะฉะนั้นตัดสินใจเลยครับ
สวัสดีครับ
ไปชนแก้วกันไปชนแก้ว
ไปชนแก้ว
ไปชนแก้ว
ไปชนแก้วชนแก้วชนแก้วไปชนแก้วเอาใหม่เมื่อกี้
คนอยู่กรุงเทพใช่ไหมครับอยู่กรุงเทพ
ใช่ไหมใช่
อยู่ใกล้ๆอืม คอนแทคเลนส์เหรอ
ใช่จริงค่ะ
เอา
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
สวยสวยสวยไหมสวยไหม
นี่มันตาธรรมชาติไหมใส่คอนแทคเลนส์หรือเปล่า
ใส่คอนแทค
เลนส์เหรอเป็นเป็นคนกรุงเทพใช่ไหมครับ
ค่ะคนกรุงเทพ
อยู่กรุงเทพอยู่ใกล้ๆเหรอเป็นคนกรุงเทพแท้
กรุงเทพ
ๆเดี๋ยวกลับมา ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ว้าว
ทะเลเนี่ยมันจะไม่เค็มเลยนะมันจะหวานเลยแหละ
เพราะนั้นไปทะเลกันเลยครับไปเดทกัน
มีความรักและฉันมีความสุขแมชดีแบบนี้ไม่คบกันดีโคตรเมื่อเธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดเพื่อเฝ้ารอแต่ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเธอ
สวัสดีค่ะ
โสดนานไหมครับ
เกือบปีแล้วค่ะ
ปีแล้ว
เกือบเกือบปีเกือบปี
เคยคบกับฝรั่งมาก่อนไหม
ใช่เป็นแฟนแฟนคนล่าสุดเป็นฝรั่งคนแรก
อ๋อ
ปกติคบแต่คนไทย
อ๋อเหรอเขาเป็นคนฝรั่งเศสใช่ไหม
จำได้เหรอ
อ่าจำได้เมื่อกี้
ค่ะใช่
อันนี้อะไรอ่ะ อยากลองกินไหม กินได้นี่จะหกแน่นอนมันจะระเบิดหรือเปล่าระวัง
ลองก่อนอะไรอะคะ
โอ้มีแบบไข่เยอะ
อืมข้างในมันเป็นไข่
โอ้
เป็นยังไง
ก็มันโอเคมันซอสมันอร่อยตอนนี้บอกได้เคยกินกบหรืออันนี้เป็นอึ่ง
อันนี้เป็นอึ่ง
อึ่งใช่ไหม
อันนี้มันอึ่ง
ไม่ใช่กบ
ไม่ใช่กบอยู่แถวไหนคะ
พระรามเก้าศรีนครินทร์
แต่ไปแทงพูที่ราม
อืม
ปกติก็ไปแทงพูเหมือนกันค่ะ
อืมอ๋อเหรอ
อืม
ด้วยเหรอฝีฝีมือไหม
ก็ได้นะลองไหมล่ะ
โอเคเลย
และวันนี้ต้องขอบคุณสีจาก ที โอ เอ ที่มาช่วยทำให้ห้องเดทของเรามีสีสันสดใสเข้ากับบรรยากาศฟินๆแบบนี้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับ ความสนุกของ Take Me Out Thailand ในแบบดั้งเดิม เริ่มต้นในสัปดาห์นี้แล้วครับ เพราะฉะนั้นมาเป็นส่วนหนึ่งของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มโสดสาวโสด อยากมีแฟนสแกนเลยครับ คิว อาร์ Code มุมจอขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ และแน่นอนเมาส์มอยพูดคุยกันในช่องทางออนไลน์ของเรานะครับ ที่ facebook dot com slash takemeoutthailand และเรียกความสนุกทั้งหมดกลับมาดูย้อนหลังได้เสมอครับ ที่ youtube dot com slash tvthunderofficial
และอีก เจ็ด วันมาร่วมลุ้นกับพวกเรานะคะ อย่างเทปนี้บอกได้เลยว่า รักไม่มีพรมแดนจริง ๆ ค่ะ กับรายการ
Take Me Out Thailand หนุ่มโสดคนต่อไป
กันธนพัฒน์จำปรีชานะครับ ก็เป็นทำไมคนเหงาครับเป็นของเราดีกว่าครับ
หน้าเขาดูมีเซ็กซ์แอพเพียมาก ตำตำตำเลยทรงเนี้ย
คือเขาแบบออร่ามากเหมือนแบบเทวดาลงมาแล้วจะมาพาหนูขึ้นสวรรค์ไปด้วยกัน
นี่
คือเขาดูแบดมาก
ดูแบดดูเลว
เขาเจ้าชู้
แววชาเจ้าชู้อำมหิต
งานอดิเรกของผมนะฮะก็ส่วนมากก็จะเป็นสายแคมปิ้งครับรู้สึกชอบธรรมชาติ เอาว่าถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยแทบทุกเดือนเลย ก็ยังเป็นคนแบบอารมณ์ร้อนประมาณหนึ่งนะฮะ
มีอะไรไหม อะไรแบบนี้
ใช้ชีวิตด้วยกันยากนิดนึง
ไม่ได้เลย
ลำบาก ไม่ได้ อืม เป็นสาวเหนือก็จริงแต่ว่าแบบ
แต่กูอยู่คาเฟ่ตลอดเลย โอเค